สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะรีวิวรถ แทรกเตอร์หรือว่ารถไถนะครับ เป็นรุ่น ใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น M8540 นะครับ คันนี้ซื้อที่คูโบต้า จังหวัดน่านนะครับ ดูกันแบบ เรียวๆไม่มีตัดต่อนะครับคลิปเดียว คันนี้เราติดตั้ง อุปกรณ์นะครับ เสริมก็คือเป็นใบดัน ที่กว้างขึ้นแล้วก็ติดเจ้าตัว ไฮดรอลิก นะครับที่สามารถ เฉียงใบมีดนะครับ ขึ้นลงได้แล้วก็ มีตัวติดตั้ง สไลด์ทำให้ใบมีด เอียงซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ ชุดยก ใบมีดด้านหน้าก็ มีกระบอกไฮดรอลิก อันเดียว มีเหล็กถ่วงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะรถใช้งาน ปกตินะครับ ยางใหม่เนาะยางเปลี่ยนใหม่ดอก เหลือๆนะครับ ประมาณ 90 95 96% เนาะ นะครับ ล้อหลังก็ นี่นะดอก ใหญ่ๆ เยอะนะครับเพราะว่าเปลี่ยน มาพร้อมกัน คันนี้เป็นรถสังกัดใน หน่วยงานราชการนะครับที่ผมทำงานอยู่เนาะ ก็รีวิวให้ทุกท่านดูนะครับว่าการดูแลรักษาก็ตามรอบของ รถเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะครับ นี่นะครับระบบเกียร์ก็ มีเกียร์หลักนะครับ4เกียร์ 1 2 3 4แล้วก็จะมี low high เนาะ low high นะครับ ตัวนี้ คือเต่ากับกระต่ายนั่นเองครับที่เขาเรียกว่าเต่ากับกระต่าย low high นะครับ อยู่ตำแหน่งกระต่ายรถก็จะวิ่งไวหน่อยนะครับผลักไป เต่ารถก็จะวิ่งช้า นะครับ ก็มีตัวควบคุม ไอ หางเนาะ ผ่านหลังนะครับ ควบคุมผ่านหลัง ตอนนี้เราใส่ผานพวน7ใบอยู่นะครับ ผานพวน7ใบ26นิ้วนะครับ ตัวควบคุมใบมีดด้านหน้าตัวนี้ครับนี้ก็เป็นตัว จอดเกียร์จอดตัว P นะครับ คันเร่งเนาะมีเบรก มีล็อกกันฟรีนะครับ ข้างซ้าย นี่โล่งนะไม่มีอะไรนะครับ ก็มีตัว shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับควบคุมตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ เป็น ใบดันที่บอกว่าเป็นสไลด์สามารถสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ ชั่วโมง การทำงานอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 4,301 ชั่วโมงนะครับ 4,301 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วก็ ควบคุมใบดันให้ดูนะครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูก่อนยกใบมีดก่อน ยกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะควบคุมตัวใบดันตัวนี้ให้ดูนะฮะ เห็นไหมสไลด์ เอียงได้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เอียงได้นะโอเค สไลด์ เอียงซ้ายขวานะครับ เนาะซ้ายขวาเอียงได้ อันนี้ก็เอียง เมื่อกี้เอียงขึ้นลงนะครับขออภัยอันนี้เอียงซ้ายขวา นะ อันนี้เอียงซ้ายขวา โอเค ความพิเศษของใบดันของคันนี้คือมันจะมีสไลด์นั่นเองนะครับ เป็นชุดควบคุมเนาะ นี่นะครับคือชุดควบคุม มีแพ ของสายไฮดรอลิกนะครับเข้าตัวนี้ น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นไป เท่าเดิมอีกนะครับ จากเท่าเดิม ที่หนักอยู่ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ามีชุด แพของ ไฮดรอลิกแล้วก็กระบอกไฮดรอลิกที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ใช้งานรถใช้งานอยู่นะครับใช้งานปกตินะครับ เนี่ยนะครับก็จะมี ที่ผมบอกกระบอก อันนี้ควบคุม ขึ้นลงเฉียงนะครับขึ้นเฉียง ขึ้นสามารถขึ้นลงได้เนาะ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ควบคุม ไปทางให้เอียงเลี้ยวไปทางขวาหรือเลี้ยวไปทางซ้ายเวลาดันดินนะครับ ก็ทำงานให้ทำงานได้ง่ายขึ้นได้คล่องขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าดูผมว่า มันมีตัวโช้คเห็นไหมฮะตัวกระบอกไฮดรอลิกที่ ควบคุมการขึ้นลงของใบมีด มันมีตัวเดียวนะครับ ภาระการ รับน้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่กระบอกตัวนี้ทั้งหมดนะ ส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรนะครับก็ เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ยางก็ใหญ่นะครับสูงใหญ่ มีเวทนะครับถ่วงน้ำหนัก ล้อซ้ายขวาอันนี้ติดอยู่2แผ่น ข้างละ2แผ่น รถคันนี้ซื้อจาก ศูนย์คูโบต้าจังหวัดน่านนะครับ เมื่อปี 2559 นะครับ รวมๆแล้วสวยนะครับคันนี้เพราะว่า ไม่ได้บุกงานอะไรมากมายนะก็ตามภารกิจนะครับไม่ได้บุกอะไรมากมายเนาะ ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นรถที่สวยคันหนึ่งที่ ตอนนี้มือสอง M8540 มือสองนี่ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ถึงล้านนะครับ เท่าที่ดูตามเพจใน YouTube หรือว่าในช่องที่ เขาขายรถกันเนี่ยราคา อยู่ประมาณ 500,000 ก็มีนะ 500,000 กว่าๆ 6-7 แสนราวๆนี้ก็มีนะครับ ตามสภาพ ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่า แต่ละที่แต่ละคนที่เขาขายกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านกดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็ มีให้ทุกท่านดูอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปอะไรที่ดูดีดูมีสาระก็ เอามาให้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นสวยๆรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ ช่วงนี้งานก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็คันนี้ก็จะจอดเป็นส่วนใหญ่ครับ สวยๆนะครับ สวยๆเนี่ย ฐานหลังทุกอย่างก็ครบนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว สวยๆนะครับ ข้างหลังก็มีรั่วซึมบ้างนะตามการใช้งานเนาะก็ เราก็ซ่อมบำรุงอยู่ตลอดนะครับ ให้พร้อมใช้งานนะครับ เนี่ยครับ PTO ไม่เคยใช้เลยนะครับ ไม่เคยเปิดใช้เลย ก็มีโซ่นะครับ โอ้ใหญ่มากโซ่นะครับ เอาไว้ลากจูง รถติดลมหรือว่า ลากจูงสิ่งของที่ต้องการนะครับ โซ่ติดกับรถไถไว้ โอเคนะครับ ก็ให้ท่านดูเป็นแนวทางนะครับ ใครที่ต้องการ อยากจะได้ M8540 นะครับ มือสอง ตอนนี้ประกาศขายเยอะแยะนะครับ เป็นรุ่นเดียวกับคันนี้นะครับ คันนี้ก็ เป็นรถของหน่วยงานราชการขององค์กรท้องถิ่น ก็สวยนะครับ สวยมาก สภาพสวยมีการซ่อมบำรุง อยู่ตลอดเวลา โอเค คลิปนี้ไม่ได้ โพสต์ขายอะไรนะครับ ก็คือ ให้ทุกท่านได้ดูเฉยๆว่า M8540 นั้นมีความสวยงามน่าใช้ยังไงนะครับ เป็นโฟวินแบบ ล้อใหญ่นะ ผมชอบนะ เป็นล้อใหญ่เนาะ นะครับ ล้อใหญ่ๆ นี่นะครับ ล้อใหญ่ แรงบิดเยอะนะครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้น M85 กับ M95 เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับ เหล็ก แชสซีอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะใช้ อะไหล่ชิ้นเดียวกันนะครับ M85 กับ M95 เนาะ นะครับ สวยๆเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมก็คือบำรุงรักษาตามการใช้งานต่อตามอายุของรถนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม กับช่องของเรานะครับ ก็จะนำเสนอ คลิปที่มีสาระดีๆ คลิปที่ สร้างรอยยิ้มให้ทุกท่านได้รับชมอยู่ตลอดนะครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ